ด้วยนะคะ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tunyong Channel กันอีกแล้วนะคะ โอ้ my god เกิดอะไรขึ้น วันนี้นะคะ <coughs> โอเค เรานะคะจะมารีวิวตู้เสื้อผ้าของเรานะคะ มีเสียงมันแหบแบบเนี้ย เราจะมารีวิวตู้เสื้อผ้าของเรานะคะ นี่เดี๋ยวอวดเมคอัพก่อนเลยค่ะ เออคือมันเลิศมาก เสียงเริ่มกลับมาแล้วนะคะ คือปากนี้ก็สวยนะแต่ว่าปากเดิมสวยกว่าค่ะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวมีอะไรอวดด้วย นี่ โอ้ my god อยากจะบอกว่ากูได้สิบเคแล้วเว้ย รอวันนี้มานานมากเลยนะ โอเคเราจะมารีวิวตู้เสื้อผ้ากันใช่ไหม เรานะคะไปสุ่มด้านนี้มา โอ้ไม่ดีเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ผม เดี๋ยวยกเลิกทุกอย่างนะดูหน้าตาของเรา คือทำให้แก้มเป็นแบบเนี้ย เก็บผม คือมันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นเนาะ คือน้อยมาก จับจับจับจุบจับ เอ้ยคลิปหน้าทำอันแกล้งคนดีไหมคะ ช่วยกันละมิน <laughs> ช่วยกันละมิน อุ้ยสวยมาก ชุดสวยสำหรับเรานะคะชุดนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อนุญาตเปลี่ยนผมก่อนเนาะ ผมจิ้มมัวเลยนะคะ เอ้ยมีกิฟเก่าด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะบอกนะคะว่ากิฟเก่า เอามาจากไหนเอามาจากใครนะคะคลิปหน้าเนาะ อุ้ย โปค่ะ ชุดนี้ทุกคนต้องมีเนาะ โอ้อันนี้อะไรมากมายนะ คือน้อยมาก ต้องเข้าใจนะ รองเท้าโอ้ สับปะเลอเลอค่ะ เดี๋ยว ต่อไปนะ อู้อยากกดอันนี้มาก I love you คือมันสวยมาก คือมันมีอะไรเยอะมากมาย เริ่มเละแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ คือมันก็น่ารักสำหรับมันเนาะ เนี่ยก็เยอะแยะไปหมดเลยนะ คือทุกคนก็ ดูดิ คือทุกคนก็สามารถไป ไป ไปอะไรดี ไปหมุนแบบเราได้นะ คือมันเยอะมาก อันนี้คือเยอะแล้วใช่ไหม หลายหน้าอยู่นะเพื่อนๆ คือดูดิ ใกล้หมดละ super rare ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าอันไหนมี super rare บ้าง epic นะคะ ไม่มีเลยเนาะ user rare นะไม่มีเลย super rare ไม่มีเลยนะคะ rare มีนะอยู่สี่อันเอง normal นะ ต่อไปค่ะ ชุด normal เยอะมาก ไม่เป็นไรเนาะ epic ไม่มีนะคะ super rare ไม่มีเลยค่ะ rare ไม่มี ชุดไม่มีเลยนะ ต่อไป โอ้อันนี้ยิ่งไม่มีนะ เดี๋ยวมาดูอันนี้กันดีกว่าว่าเรามีอะไรบ้าง super rare นะ ว้าว จะให้มันเต็มมันเนี่ยค่ะ เห็นนะ แต่ให้มันเต็มตรงเนี้ย อาจจะหาอันนึงเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะยงก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย